กระจกแว่นตาขุ่นมัว เกิดจากคราบฝุ่นคราบเหงื่อไคลคราบไขมันเกาะที่เลนส์แว่นตา เวลาเรามอง จะไม่ค่อยชัดเจน เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับ แว่นตาและกระจกแว่นตาของเราจะกลับมาใสปิ๊งอีกครั้ง และใช้งานได้อีกครั้ง มองภาพได้ชัดเจนทำแบบนี้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิจัย p.channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาแก้ไขเลนส์แว่นตาขุ่นมัว เกิดจากคราบเหงื่อไคลคราบฝุ่นต่างๆ และคราบไขมันไปก่อนนะครับ เรามาดูวิธีการแก้ไขกันเลยครับ เมื่อเลนส์แว่นตาของเรามีปัญหานะครับ เกิดจากคราบขี้ฝุ่นมาเกาะคราบไขมัน รวมทั้งคราบเหงื่อไคลต่างๆ มาเกาะที่เลนส์แว่นตาทำให้เลนส์แว่นตาของเราขุ่นมัว มองไม่ชัดเจนนะครับ เราจะมาทำแบบนี้กันเลยครับ โดยการล้างน้ำเปล่ากันก่อนครับ ในการล้างน้ำเปล่านะครับ เราจะมาใช้ผ้าเป็นผ้าที่สำหรับเช็ดแว่นตานะครับ เราจะนำมาเช็ดแว่นตา โดยการล้างแบบนี้กันก่อนครับ แต่ถ้าเราล้างคราบเหงื่อไคลคราบขี้ฝุ่นต่างๆ รวมทั้งคราบไขมันที่เกาะแว่นตาออกไม่ได้จากน้ำเปล่านะครับ เราจะมาใช้วิธีนี้กันต่อเลยครับ และเมื่อเรากำจัดคราบสิ่งสกปรกต่างๆ ที่เลนส์แว่นตาไม่ได้ด้วยน้ำเปล่านะครับ เราจะมาใช้วิธีนี้กันเลยครับ โดยการใช้น้ำยาล้างจาน เทลงในภาชนะ ซึ่งเราใส่น้ำเปล่าไว้นะครับ เราใช้น้ำยาล้างจานเพียงนิดหน่อยก็พอครับ ประมาณ1ช้อนชา แล้วเราตีให้เกิดฟอง แล้วเรานำแว่นตาที่มีคราบสกปรกของคราบเหงื่อไคลคราบขี้ฝุ่นรวมทั้งคราบไขมัน เวลาเราใส่ไปแล้ว อาจจะเกิดกับเราก็ได้นะครับ เราใส่ลงในภาชนะเลยครับ แล้วเรามาใช้ผ้าสะอาดนะครับ หรือผ้านุ่มๆมาทำการเช็ดถูเลยครับ น้ำยาล้างจานนะครับ จะไปช่วยกำจัดคราบไขมันคราบขี้ฝุ่นรวมทั้งคราบไขมัน ซึ่งเกิดจากตัวเราเนี่ยเองครับ ไปติดที่เลนส์แว่นตา เราทำแบบนี้เลยครับ ออกแน่นอนนะครับ และแว่นตาของเราเลนส์แว่นตาของเราจะสะอาดมากขึ้นกว่า 90% เลยครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำวิธีนี้นะครับ ไปล้างเลนส์แว่นตาของเราที่ขุ่นมัวให้สะอาดได้นะครับ พูดไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวเลนส์แว่นตาของเราจะเสียหายนะครับ เพราะว่าทั้งน้ำยาล้างจานและผ้านุ่มๆแบบนี้นะครับ ไม่ทำลายเลนส์แว่นตาของเราแน่นอนครับ เมื่อเราล้างด้วยน้ำยาล้างจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะไปล้างน้ำเปล่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเรามาล้างในน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราล้างในน้ำเปล่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาใช้กระดาษทิชชู่เช็ดอีกทีหนึ่งนะครับ เราทำแบบนี้เลยครับกระดาษทิชชู่นะครับไม่เป็นอันตรายต่อเลนส์แว่นตาของเรานะครับ และไม่ทำให้เลนส์แว่นตาของเราเสียหายด้วยนะครับเพราะว่ากระดาษทิชชู่มีความนุ่มนั่นเองครับ เราทำแบบนี้นะครับแว่นตาของเราและเลนส์แว่นตาของเราจะสะอาดมากขึ้นกว่า 90% และเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อแว่นตามาใหม่นะครับเราทำวิธีนี้เลยครับในการกำจัดคราบสิ่งสกปรกต่างๆคราบขี้ฝุ่นคราบเหงื่อไคลรวมทั้งคราบไขมันซึ่งเกิดจากตัวเรานะครับทำให้เลนส์แว่นตาของเราขุ่นมัวเดี๋ยวเราดูกันเลยนะครับว่าเลนส์แว่นตาของเราจะใสมากขึ้นหรือเปล่านะครับ เรากลับมาดูแว่นตาของเราเลยครับที่เรากำจัดคราบไขมันคราบเหงื่อไคลรวมทั้งคราบขี้ฝุ่นต่างๆนะครับที่เกิดจากตัวเราหรือว่าเราไปวางทิ้งแว่นตาไว้นะครับเรากำจัดด้วยน้ำยาล้างจานดูสิครับแว่นตาของเรากลับมาใสปิ๊งอีกครั้งหนึ่งแล้วครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถี p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถี p.channel ครับผมการทำแบบนี้เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อแว่นตามาใหม่นะครับเราแก้ไขได้ด้วยตัวเองแว่นตาของเราจะกลับมาใสปิ๊งอีกครั้งและใช้งานได้เหมือนเดิมและเราจะอ่านหนังสือหรือว่าเราจะมองสิ่งต่างๆนะครับได้ชัดเจนแน่นอนเลยครับ